ค่ะพี่ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซตสองชิ้นค่ะพี่เป็นเซตผ้ายืดวูลเวฟนะคะพี่เนื้อผ้าของเขาค่ะจะหนานุ่มใส่สบายผ้าไม่หนาเยอะนะพี่ตัวนี้นะคะผ้าไม่มีซับในเซตนี้ค่ะพี่ผ้าไม่ต้องรีดนะเนื้อผ้าทิ้งตัวก็เนื้อผ้าทิ้งตัวเลยพี่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวเสื้อค่ะพี่งานเสื้อเขาจะเป็นคอวีแบบนี้นะคะพี่และแขนนะไอและกระดุมตรงนี้ค่ะพี่แกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะแขนพี่ใส่สบายค่ะไม่ต้องกลัวนะงานของสาวอวบนะคะยับนิดนึงนะคะพี่เราแกะออกมาจากซองนะบอกก่อนนะเวลาซักนะคะพี่ตากก็ทรงทิ้งตัวสวยๆเหมือนเดิมค่ะส่วนด้านหลังนะพี่เป็นผ้าเทพตัวเดิมค่ะพี่เป็นผ้ายืดวุ้นเวฟด้านหลังจะหนานุ่มใส่สบายนะคะพี่ด้านหลังจะไม่มีซับในนะคะพี่และชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆเลยส่วนด้านหน้าแต่งลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะลูกไม้เนื้อเนื้อผ้าไม่สากนะพี่และเนื้อผ้าไม่คันนะแล้วก็มีซับในตรงลูกไม้ให้อย่างดีนะคะพี่เสื้อก่อนลูกค้าเสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบเก้านิ้วนะคะพี่เป็น free size ค่ะมีไซส์เดียวนะตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงไซส์สวยนะจริงๆจะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะคะพี่ตัวนี้เขาเป็น feel ใส่สบายๆและทรงเขาสวยมากๆเลยพี่เสื้อว่าสวยแล้วเดี๋ยวพี่ดูทรงกางเกงนะผ้ายับนิดนึงนะคะลูกค้าแจ้งก่อนนะเวลาพี่ซักพี่ไม่ต้องกลัวเลยซักตากเนื้อสวยเหมือนเดิมค่ะกางเกงเอวก่อนยืดค่ะพี่สามสิบสองยืดสุดสี่สิบนะความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วค่ะพี่สะโพกนะพี่ห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายเลยกระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกค่ะพี่ให้ทั้งเซตแบบนี้นะพี่ สวยๆแบบนี้เลยจัดโปรพิเศษให้เลยค่ะสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทบอกเลยพี่หาไม่ได้แน่นอนกับงานเซตลูกไม้แบบนี้นะคะแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยทั้งเซตเลยสองเจ็ดเก้าเท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ให้ด้วยนะคะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยค่ะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้เรียกว่าเซตสีส้มอิฐนะคะพี่และอีกหนึ่งเซตนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะพี่ดูดีๆนะถ้าเข้มกว่าส้มอิฐถ้าอ่อนกว่าตัวนี้เรียกว่าสีส้มชานะคะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะคะพี่สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีต่อไปพี่เรียกตัวนี้นะคะว่าสีดำนะคะตะกุกตะกักนิดนึงลูกค้าแล้วพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะเป็นน้ำเงินเข้มๆเลยค่ะพี่ขอเรียกว่าสีกรมนะจัดโปรพิเศษให้พี่เลยค่ะสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะพี่ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงเลยค่ะพี่จัดพี่ จัดให้พี่พิเศษเลย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะพี่เสื้อนะพี่อกหน้าผ้าเสื้อห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบเก้านิ้วนะคะพี่กางเกงค่ะเอวก่อนยืดสามสิบสองนะพี่ยืดสุดสี่สิบค่ะความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วสะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายและกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงให้ทั้งเซตนะพี่ไม่ใช่ให้เสื้ออย่างเดียวนะคุ้มมากๆเลยเซตนี้สองเจ็ดเก้าเท่านั้นค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีกรมนะคะเซตต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะคะพี่ เซตต่อไปนะถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะคะเซตนี้จะเป็นเขียวขี้ม้านะเซตนี้ค่ะพี่จะเป็นเซตสีส้มอิฐนะคะพี่และเซตสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มช้าค่ะจัดโปรพิเศษให้เลยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นงานสวยมากๆเลยตัวนี้ค่ะเก็บได้เก็บเลยคุ้ม